ตอนนี้มันอยู่ในช่วงเวลาที่ผมอ่ะจะต้องให้ iPad กับลูก ให้มือถือให้ให้มือถือกับลูก ลูกผมอายุเท่านี้อ่ะมาเป็นสามีภรรยาเลยนะครับผม คุณอย่างคิดว่าคุณจะต้องให้เขาเท่าไหร่ ถ้าคุณไปอ่าน หรือคุณไปดูงานวิจัย หรือว่านักจิตวิทยาต่างๆ ที่เขาเขียนกันออกมาว่าต้องดูวันละสองชั่วโมงสามขวบต้องเล่น อายุเท่าไหร่อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับผมผมเคารพในสิ่งนั้น ผมรู้จัก ผมมีญาติเป็นคุณหมอ ผมไม่ได้แอนตี้ในสายนั้นเลยนะครับผม แต่คุณทำตามนั้นน่ะ มันได้ผลจริงๆครับผม ก็ใช่ไงคุณอย่างผมเลยถามคุณไง ว่าแบบถ้าเป็นคุณคุณคิดยังไง ผมตอบเขาไปเลย ผมไม่รู้ แต่ผมมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณคิดได้ คุณกำลังจะตัดสินใจว่าคุณจะให้หรือไม่ให้ ถ้าผมบอกว่า ให้ไปเลย พอคุณให้เขาไป แล้วหลังจากนั้นเขาเล่นตะบี้ตะบันเลยอ่ะ <laughs> คุณเอาเขาไม่อยู่เลยอ่ะเขาไม่อ่านเขาไม่เรียนเลยอ่ะ อีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาคุณจะโทรกลับมาหาผมไหมว่า คุณหยาง คำแนะนำของคุณมัน มันหนักเลยอ่ะมันทำให้มันทุกอย่างมันแย่ หรือถ้าผมบอกว่า ห้ามให้ อย่าเพิ่งให้ไม่ควรให้ต้องรอโตกว่านี้ต้องเข้ามัธยมก่อนต้องสิบห้าก่อน โอเคได้ครับผมไม่ให้ คุณกลับไป คุณไม่ให้ แต่ ลูกคุณตื้อจนคุณทำอะไรไม่ได้เลย คุณจะโทรกลับมาบอกผมไหมว่า คุณหยาง สิ่งที่คุณแนะนำ มันไม่ work เลยอะ พิจารณาแล้ว make decision แล้ว ปึ้ง คุณทำออกไป ดีไม่ดีไม่มีใครบอกได้ สะท้อนกลับมาต่างหากว่าสิ่งนั้นน่ะ คุณ manage แล้วคุณรับมือได้หรือเปล่า